ต้องขอกราบขอโอกาสแด่พระมหาเถระ ครับ ในโอกาสที่จะได้ ปรารภธรรมะ โดยเฉพาะที่มีอายุพรรษา มากกับผม จะขอโอกาส ล่วงเกินประการใดก็ขอขมาอภัยด้วย แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่ ก็ทรงความรู้อยู่แล้ว ก็ถือว่าผมก็ทำตามหน้าที่ ได้รับ บัญชามอบหมาย ก็ถือว่าปรารภกับผู้กับน้องๆท่านที่ รู้อยู่แล้วก็ถือว่ายกเว้นนะ ปู่หลวงพ่อที่ เข้าใจดีอยู่แล้ว ก็ถือว่าในที่นี้มาอยู่ที่รวมกัน ก็ปรารภให้สำหรับ ท่านน้องๆที่ยังใหม่ ก็มาทำความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติกัน วันนี้ก็เข้ามา วันที่สอง การอบรม เมื่อวานก็ยังไม่ได้ ทำอะไรกันมาถึงมืดค่ำ เพราะนั้น ในช่วงที่เราปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีนิวรณ์ เกิดขึ้น นอกจากที่ท่านที่ฝึกต่อเนื่องกันมาอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีปัญหา โดยปกติ ก็จะมีนิวรณ์ ในระยะวันแรกๆวันนี้พรุ่งนี้ เราต้องเจอหนัก แต่ถ้าท่านอดทนภาคเพียรต่อเนื่อง 3 วันมันก็ผ่านจะผ่านนิวรณ์ได้ มีไหมครับวันนี้นิวรณ์ ช่วย ให้สัญญาณหน่อยจะได้เป็นข้อมูลด้วย ความง่วง นั่งแล้วง่วงมีไหมครับช่วยยกมือหน่อย นั่งแล้วง่วง ฟุ้งซ่านยกมือครับ ฟุ้งซ่านมา แล้วง่วงบ้างฟุ้งบ้าง ก็เป็นปกติธรรมดา ขัดเคืองใจความโกรธขัดเคืองใจมีไหมครับยกมือ ราคะกุ้มลุม ใจ มีบ้างนะ มีบ้าง สงสัยลังเลใจ หรือไปทุกข้อหมดนะนิวรณ์ กุ้มลุมก็อย่าไปท้อใจเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งเหล่านี้จะผ่านได้ถ้าท่านอดทน ปฏิบัติต่อเนื่อง3 วัน แต่เราก็ต้องรู้จักมีวิธีการแก้ไขครับ ความง่วง เราจะแก้ไขอย่างไร พระพุทธเจ้า สอนพระโมคคัลลานะไว้ว่าไง ระดับผู้ที่ จะเป็นอัครสาวกยัง ง่วง เราจะไม่ง่วงได้ไงนะ อัครสาวกที่พระโมคคัลลานะ ปฏิบัติ ท่าน ง่วง นะพระพุทธเจ้าก็ ใช้พุทธนิมิตไปปรากฏอยู่ต่อหน้าแล้วก็สอน ไปหลายๆอย่างวิธีแก้ไขความง่วง มีสัญญาอย่างไรในข้อปฏิบัติก็ทำให้มาก หรือการสาธยายธรรม เอาธรรมะมาสาธยายหรือเอามาพิจารณาข้อธรรม คือจิตเนี่ยมันจะทำงาน เราธรรมะมาวิจัยวิจารณ์ข้อธรรมจิตมันทำงานมันก็จะ ชนะความง่วงได้อย่างหนึ่ง ทำใจให้สว่างมันอยู่ กลางแจ้งกลางวัน ที่สว่างอยู่กลางแจ้ง แนะนำแม้เอาอะไรย้อนหู นะมือลูบตัว ลุกขึ้นล้างหน้า หรือมองดูทิศ ดู ท้องฟ้าดวงดาวอะไรก็ได้กลางคืนกลางวันก็ดูรอบๆธรรมชาติ ปรับสายตาให้ดี เนี่ย สุดท้ายไม่หายทำไง สีหไสยาสน์ นอน แสดงว่า สมองมันต้องการพัก ต้องการพักพอได้ไปพัก ก็ได้ฟื้นตัวสมองแช่มชื่นนั่งไม่ง่วง ดีกว่านั่งเบลอทั้งวัน แต่ไม่ใช่ นั่งง่วงก็ไปนอนอีกง่วงที่ไรนอนอยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ละต้องแก้ไขกิเลส ฉะนั้นบางท่าน ที่เรา ฉันอาหาร ระบบร่างกายมันต้องไปทำงานในการย่อย สมองต้อง มันก็จะอ่อนกำลังถ้าเราไม่ใช้งานตอนนั้นปฏิบัติก็จะง่วง ต้องเดิน ช่วยย่อย จะพอได้ พักก็จะสมองก็จะฟื้นตัวขึ้นมา ก็ ในสติปัฏฐาน ที่พระเจ้าสอน จะมีหลักอยู่ก็คือการ ใช้การระลึกรู้เพราะว่านิวรณ์ก็เป็น หมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เนี่ยก็คือกำหนดรู้ เวลาง่วงมันมีอาการอย่างไรก็กำหนดดู ยิ่งมันก็เป็นทั้งทางใจแล้วก็ทางกายเนี่ยอย่างทางกายระบบสมองมีอาการมีมึนตื้อตึงติดตา ถ้าเรายกจิตขึ้นมาพยุงมาดูไว้ก่อนถ้ารู้สึกว่าง่วง พยุงใจมาเพ่งมาดูในมากำหนดในสมองในศีรษะ พยายามพยุงใจขึ้นมา เราก็สามารถจะกระจายความง่วงได้อย่างนั้น หรือว่าการ ทำความรู้สึกตัวให้มากขึ้น คือ ถ้าเรากำหนดดิวๆดูอย่างเดียวเนี่ย แล้วแพ้ก็คือมัน ลงภวังค์ จิตมันลงภวังค์ก็คือ ลงต่อเนื่องไม่ยอมขึ้นมาก็จะหลับ ฉะนั้นถ้าหากว่า เรารู้สึกง่วงแล้วทำความรู้สึกตัวหมายถึงการรู้ระลึกรู้ให้มากรู้ทั่วตัวรู้กายรู้ใจทำ เพิ่มความเพียร ในการประคองตั้งจิตระวัง แล้วก็ ถ้ากำหนดดูที่จิตได้ อันนี้จะเป็นตัวชำระ ได้ดี เพราะว่าต้น มันอยู่ที่จิต เนี่ยจิตที่มันถูกนิวรณ์ ครอบงำแล้วมันจะมัวแล้วมันจะลงภวังค์ ไม่อยากจิตมันไม่อยากขึ้นมารับอารมณ์ มันท้อมันก็จะถอยถอยแล้วก็ลงภวังค์หลับ กายก็สับประงก พอสับประงกเดี๋ยวมันก็รู้สึกจิตขึ้นมาอีก แล้วก็ลงไปอีก ถ้าลงนานก็โกลนเลย เช้าเสียงโกลน ยาวๆ นั้น ถ้า ดูกำหนดจิตเป็นเนี่ยดูตรงลักษณะของจิตเนี่ย เราจะสังเกตว่าจิตที่มันหลีลงมันเคลิ้มตัวดู หรือบางทีมันขั้นมันหมดความรู้สึก ก็คือหลับกับตื่น จะเห็นจังหวะเห็นสภาพของมันเคลิ้มตัวหรือหลับไปหรือตื่นขึ้นเนี่ย ดูตรงเนี้ยได้ดีเนี่ยมันจะสปาร์กมันจะชำระ จิตมันจะใสขึ้นมาได้ แล้วตอนนี้มัน จะหายง่วงตื่นกว่าธรรมดา แต่ถ้าดูแล้ว สติเรายังไม่เข้มแข็งดูไม่ถนัดเนี่ย มันก็จะถูกกลืนความง่วงก็กลืน หลับแพ้ เราก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีเอากายเข้าช่วย เช่นการรู้สึกตัวมากขึ้นหรือลืมตาปฏิบัติ
มันมี
ลืมตาแล้วยังจะหลับก็ขยับตัว ขยับยังมีสติ อิริยาบถย่อย การขยับศีรษะการขยับแขนให้มันเพิ่มความรู้สึกตัวมากขึ้น ในระยะที่เราง่วง
ตามรู้
หรือว่าถ้าเราอยู่ตามลำพังแล้วก็ลุกขึ้นเดิน
เข้า
ถ้าเดินมันเป็นตัวเคลื่อนไหวมากขึ้นมันก็ทำให้รู้สึกตัวมากขึ้น แล้วก็ผ่านไปได้ ส่วนความฟุ้งซ่าน มันก็เราจะแก้ไข ก็แก้ได้ทั้งวิธีของสมถะ และวิธีของวิปัสสนา วิธีของสมถะก็คือเราทำสมาธิ เราจิตเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราถนัด เช่นเพ่งอยู่ที่ลมหายใจ หรือใครถนัดกำหนดที่หน้าท้องพองหนอยุบหนอทำ จิตจดจ่ออยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์เดียว หรือลมหายใจหรือจะกำหนด ส่วนใดก็ตามเมื่อจิตเข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้นต่อเนื่องเป็นสมาธิ มันก็จะระงับนิวรณ์ได้ แต่ในวิธีของการระงับนิวรณ์ฟุ้งซ่านใช้วิธีของสมถะ ซึ่งมันก็มีหลายอย่าง การเจริญสมถะแม้การสวดมนต์ แม้การบริกรรมอย่างใดที่เราถนัด ให้มาก จิตอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นต่อเนื่องก็ดับระงับความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าใช้วิธีของสติปัฏฐานใช้วิธีของวิปัสสนา ก็คือการระลึกรู้ ตรงๆต่อลักษณะของจิตของความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น จิตที่มันฟุ้งมันมีอาการอย่างไรมันมีการซัดสายเอาสติไปรู้ให้มัน รู้ตรงๆต่อความฟุ้งซ่าน แต่ว่ารู้อย่างไร จึงจะถูกต้อง ก็คือต้องละความอภิชฌาและโทมนัสเนี่ยละความยินดีนะ คืออย่าไปรู้แบบ อยากจะให้มันหายบังคับจะให้มันหาย เพราะถ้า มีความอยากเข้าไปเนี่ย มันเหมือนจะไปเติมเชื้อ พอมันไม่ได้อย่างใจเนี่ยมันจะขัดเคืองใจมันไปเพิ่ม จิตวุ่นวายมากขึ้น ฉะนั้นต้องระลึกแบบ หัดปล่อยวางหัดสักแต่ว่าดูฟุ้งยังไม่ว่าอะไร อุปมาเหมือนเราดูเด็กมันเล่นกันเจียวจ้าวหนก เราก็รู้มันยังไม่ว่าอะไรจะเล่นก็เล่นไปไม่ว่าอะไร แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน เหมือนฟุ้งเนี่ยก็รู้ฟุ้งยังไม่ว่าอะไร มันก็จะคลายเอง มันจะเบาเอง ถ้าเราไปอยาก มันก็เหมือนไปเติมเชื้อ นั้นจะดับไฟแต่ว่าใส่ฟืนก็คง ทีนี้ ถ้าสติเรา ยังอ่อน ยังไม่เท่าทัน การเปลี่ยนอิริยาบถ ไปใช้อิริยาบถเดิน เดินเนี่ยก็จะสามารถตั้งหลักได้ง่ายขึ้น ถ้านั่งไปแล้วฟุ้งแล้วก็ ตั้งหลักไม่ได้แล้วก็เดิน ถ้าเดินมันเป็นอิริยาบถที่ หยาบขึ้นเคลื่อนไหวมันทำให้จับสติจับได้ง่ายก็เดิน เดินไปเดินมากๆเดินกลับไปกลับมาก็เดินอย่างมีสติเดินสบายๆเดินมากๆขึ้นมันก็ แก้ไปได้ นะ ปัญหาอีกอย่างก็ ความปวด มีไหมครับปวดขา ปวดหลัง ความปวด มันมีทุกขเวทนาคือความปวดขาปวด เราจะฝึกยังไงกับความปวด นะ ถ้าจิตไป อยู่ที่ตรงที่มันปวดมันก็จะปวดมากขึ้น นะ ถ้ามันไม่เข้าจิตมันไม่เข้าไปรับรู้มาก มันก็จะไม่ปวด ขาที่มันปวดเนี่ยมันต้องมีจิตเข้าไปรับรู้ใช่ไหม ถ้าจิตไม่รับรู้มันก็ไม่ปวด นะ มันอย่างเรานั่งฟังอะไรเพลินๆเนี่ย มันก็ไม่ปวด พอเราหันไปสังเกตที่ขาก็จะรู้สึกปวดพอจิตเข้าไปรับรู้ก็ปวด ฉะนั้นเราอาศัยหลักเนี้ยก็คือ แทนที่เราจะให้จิตมันไปยึดตรงที่ปวดแล้วก็เอาจิตไปอยู่กับอย่างอื่น ไปอยู่กับลมหายใจไปดูลมหายใจไปดูอย่างอื่นหรือโดยเฉพาะดูจิต เอาจิตรู้จิต เมื่อจิตรู้จิตต่อเนื่องต่อเนื่องมันจะขาดความรับรู้ตรงที่ปวดได้ มันจะไม่ทรมาน นะแล้วมันจะทำให้ มีปัญญาระดับหนึ่งก็คือ จะเริ่มเห็นความเป็นคนละอย่างว่าปวดก็อย่างหนึ่งจิตใจก็อย่าง นะก่อนนั้นจะรวมกันหมด จิตกับปวดจิตกับขาเป็นอันเดียว แต่จิตกับปวดเป็นอันเดียวที่สุดก็เป็นเราปวด แต่พอเริ่ม ดูจิตมันแยกสภาวะมันจะรู้สึกว่า ปวดก็อย่างหนึ่งจิตก็อย่าง แล้วถ้าต่อไปปัญญาวิปัสสนาญาณเกิดมันจะรู้สึกถึงความไม่ใช่เรา ปวดก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่เราจิตใจไม่ใช่เนี่ยเป็นญาณเกิดขึ้นเป็นวิปัสสนาญาณเกิดขึ้น นะ ฉะนั้น เวลาปวดมันก็มีวิธีปฏิบัตินะเรียกว่าสองวิธี แบบประจันบานกับแบบใช้ชั้นเชิง อย่างวิธีที่กล่าวนี่เรียกว่าใช้ชั้นเชิงก็คือ ดูจิตใจดูลมหายใจดูอย่างอื่นมันก็จะขาดช่วงการทรมานปวดเป็นช่วงๆส่วนแบบประจันบานนี่ต้องทรมานมากหน่อย ปวดตรงไหนก็ดูไปตรงนั้นดูลงไปที่มันปวดปวดตลอดเวลาปวดเป็นยังไง ใหม่ๆมันจะทรมานมาก ถ้าเราสังเกตให้ดีเวลามันปวดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปวดตลอดเวลานะ มันจะมีจี๊ดเบาจี๊ด แล้วก็อาศัยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเครื่องระลึกรู้ จิตเนี่ยถ้าเห็นความเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้ทนได้ นะ ดูความเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะเข้าก็ สามารถจะดับ ความปวดที่มันแต่ว่ามันจะต้องทารุณมากนะ ทารุณมันขาจะแตก ต้องเลยชั่วโมงขึ้นไป สามารถจะดับได้ ถ้าไม่ขยับเลยเนี่ย ความปวดเนี่ยปวดจนมันดับได้ถึงแม้ไม่ขยับมันก็ดับได้ คิดว่ามันก็ เป็นเหมือน ทำได้ทุกท่านเป็นเหมือนกัน แต่บางท่านก็ต้องนาน ชั่วโมงไปแล้ว2 ชั่วโมง อะไรเงี้ยดับได้ แต่ทรมานเยอะแต่วิธีแรกเนี่ยมันจะไม่ทรมาน ใจชั้นเชิงคือดูจิตดูใจดูสภาวะอย่างอื่นไป การปฏิบัตินี้เราก็ถือหลักของสติปัฏฐานนะ สติปัฏฐาน4ก็คงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่ง ในสติปัฏฐานเนี่ยก็จะมีทั้งการปฏิบัติสติปัฏฐานโดยเจาะจง กับการปฏิบัติแบบทั่วไปนะ แบบเจาะจงก็ในอานาปานสติสูตร ส่วนแบบ ทั่วไปก็ในมหาสติปัฏฐานสูตร นะ ในอานาปานสติสูตรนั้นเป็นถือว่าปฏิบัติแบบเจาะจง ก็คือในกายานุปัสสนาเนี่ยเจาะเฉพาะลมหายใจอย่างเดียว ดูลมอย่างเดียว จนกว่าจะมีสมาธิ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็แสดง ขั้นตอนหรือว่าการดูกายมีอยู่4ประการ หายใจเข้ายาวหายใจเข้าออกยาวหายใจเข้าออกสั้น รู้ตลอดกองลมหายใจเข้าออกปรับผ่อนผ่อนระงับลมหายใจก็ ฝึกอยู่กับลมหายใจอย่างเนี้ย แล้วจนมีสมาธิ พอมีสมาธิจิตมีปิติมีความสุขแล้วจะไปดูเรื่องปิติเรื่องความสุข เรื่องจิตเรื่องธรรม เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเกิดดับไปครอบคลุมในสติปัฏฐาน ส่วนแบบทั่วไปก็คือ ไม่ได้เจาะเฉพาะเรื่องลมหายใจเท่านั้น ในกายานุปัสสนา มีอยู่ทั้งหมด กี่หมวดครับ กายมีกี่หมวด6ใช่ไหม ฉะนั้นมีทั้งเรื่องลมหายกายกายที่หนึ่งคือลมหายใจกายที่สองก็ อิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนกายที่สาม อิริยาบถต่างๆอิริยาบถย่อย กายที่สี่ อาการ32พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกูล กายที่ห้าก็ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟกายที่หก ก็พิจารณาโดยความเป็นซากศพ ดังนั้นก็จะดูความถนัดของตัวเองว่าถ้าเราไม่ถนัดเรื่องดูลมหายใจก็มา กำหนดรู้อิริยาบถก็ได้ อิริยาบถใหญ่ ฉะนั้นบางสำนักจะเห็นว่าเขา ใช้อิริยาบถใหญ่เป็นหลัก มีไหม ที่ไหนที่ให้ใช้อิริยาบถเนี่ยพอเข้าปฏิบัติเขาจะให้ดูเฉพาะยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ย ไม่ให้ดูอย่างอื่น ก็มี ก็จะอยู่ในเรื่องของสติปัฏฐาน บางสำนักก็ใช้อิริยาบถย่อยเป็นหลัก เช่นการยกมือยกแขนยกขยับมือเป็นหลักนี่ก็เป็นเรื่องอิริยาบถย่อย บางแห่งก็จะใช้การพิจารณาอาการ32เป็นหลัก ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน ซึ่งก็สามารถนำมาปฏิบัติได้ นะ พิจารณากาย ในกาย นะ ลมหายใจก็เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายอิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนก็เป็นกายในกาย อิริยาบถย่อยก็เป็นกายในกาย อาการ32แต่ละอย่างก็เป็นกายอย่างหนึ่งในกายทั้งหลาย พิจารณาเห็นกายในกายที่เป็นภายในภายนอก ทั้งภายในภายนอก ทั้งก็อยู่ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้แหละ ที่สุดก็จะพิจารณาเห็นความเกิดเห็นความเสื่อมเห็นความ เปลี่ยนแปลง มีสติตั้งมั่นพิจารณาเห็นว่า กายนี้ก็สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยรู้ สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก ไม่ยึดถือยึดมั่นก็จะไปแนวทางแบบนั้น ครับ ก็ ช่วงนี้เราก็คงต้อง ภาคเพียรนะ เพียรต่อเนื่องการปฏิบัติที่มันจะได้ผลอย่างที่สมเด็จบอก มันต้องทำต่อเนื่อง นะถ้าเราทำหยุดๆเหมือน สมเด็จยกเรื่องอะไร จิงก่าใช่ไหม ไปหน่อยหยุด มันก็จะตก เราก็ต้องมาทำต่อเพียรใหม่ตก ถ้ารักษาสติไว้ที่จริงเข้าปฏิบัติก็จะเจริญสติตลอด คือไม่ว่าเราจะขยับตัวไม่ว่าจะอยู่ในการล้างหน้าแปรงฟันไม่ว่าจะฉันอาหาร ตักอาหารเคี้ยวลิ้มกลืนเนี่ยทำความรู้สึกตัวหมดกำหนดหมด เรียกว่าตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นจนทั้งหลับไปเจริญสติ เพราะการระลึกในอิริยาบถย่อยเนี่ยจะเป็นตัวเสริมให้การพัฒนาเนี่ยจะไว นะ เพราะนั้นก็ ฝึกต่อเนื่อง แต่ว่าเราไม่ใช่คร่ำเคร่งนะ เจริญสติต่อเนื่องแต่ไม่ใช่คร่ำเคร่งเคร่งเครียด มันจะทำให้เราไม่ได้สมาธิ มันต้องให้สบายนะ ความสบายนั้นเป็นเหตุใกล้ของสมาธิ ทำให้สบายเป็นผู้ยืนอย่างสบายๆเดินอย่างสบายๆนั่งอย่างสบายๆแต่ไม่ใช่สบายแบบไม่ยอมระลึกรู้อะไรนะ คือระลึกรู้แต่ว่าให้ร่างกายมันสบายๆนั่งถ้าเรานั่ง เข้มงวดเกินไปมันไม่สบาย มันก็ไม่ได้สมาธิ แต่นี่ว่ามันสบายแล้วมันหลับนี่มัน ก็เสียอีก มันเนี่ยจังหวะที่ว่า ไม่ให้มันเกร็งไม่ให้มันเครียดแต่ก็อย่าให้มัน หย่อนจนหลับไหลเพ้อเลอ พอดีพอดีคอยปรับอยู่ ถ้ามันง่วงก็พยายามปรับให้ อย่างตอนเนี้ยมันจะง่วง เนี่ยเขาว่าวันแรกๆเรากำลัง มันยังไม่มี เหมือน เครื่องไฟฟ้าที่ยังไม่ได้ชาร์จไม่มีถ่าน เนี่ย แล้วเราฝึกต่อเนื่องสัก2 วัน 3 วันมีพลัง มันก็จะผ่านได้ ดังนั้นก็คงจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่า ฟังมันจะง่วงนะ นี่นะที่เราไปปฏิบัติก็ ให้ทุกท่านได้ตั้งใจเพียรพยายามปฏิบัติ อันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ